กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการความเกลือนะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า วันพีช legendary นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะ พามาดู กันไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่มีอะไรจะให้ดูนะก็เลยทำคลิปตลกๆนิดนึงนะครับ อ้าวโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับยาฮู ลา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  กำลังฟาร์มอยู่ดีๆ โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะ อ่า ใครใช้ผลแม่เหล็กใครใช้ผลแม่เหล็กทำไมโดนดูดช่วยด้วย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  ช่วยด้วยเอาโดนดูดไปไหนไม่ได้เลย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  เฮ้ยบินกลับไปแล้วกัน เฮ้ย นั่นนั่นน่าจะดัดจะดาจะดัดจะดาจะดา เป็นอะไรที่ไร้สาระมากเลย ไม่สนใจเราจะฟาร์มเราจะฟาร์มเราจะฟาร์มเท่านั้นเราจะฟาร์มเราจะฟาร์มเราจะฟาร์ม ตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเดิม อ้าอืมโดนดูด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่นี่ นี่อ่ะ ฟาร์มเหมือนเดิม โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะอย่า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 นะ ช่วยด้วย ไม่นะลอยแล้ว ว่าแล้วเชียวคนไทยบินได้สินะ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยตำต้นไม้ ไม่ใช่ตำสิชนต่างหากหรอก นั่นภาษาอีสาน ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย ช่วยด้วย เออ และเราก็จะไปดู ฝนดาวตกนะครับ อะเดะนั่นอะไรนั่นน่ะฮู้ มันเป็น ดาวตกที่รีใช่ไหมมันต้องขอบอกเออ ทำไมดาวมาตกใส่เราเนี่ย บินไปดูดีกว่าพอดีสงสัย มันเกิดอะไรขึ้นนะ ไปดูสิเอ่ย มีดาวตกอยู่จุดศูนย์กลาง อื้อหือ สวยจังเลยเอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ว่าจะนั่งสักหน่อย นั่งไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เทพเจ้านี่เนี่ยเลย นี่มันเทพเจ้านี่หว่า สวัสดีครับท่านเทพเจ้า สบายดีไหมครับ คงจะเหงาสินะ คุณมาเออ เออ ผมทำอะไรผิดเหรอ ทำไมมาตีผม ว้า ก็สวยนะ อู้ ทำได้ยังไงเนี่ย สอนหน่อยสิ ไม่ใช่โปรใช่ไหม ไม่เอานะ กลัวโดนแบน ไม่น่าใช่หรอกมั้ง <laughs> โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ